มีฮีโร่หลายตัวที่ผมเนี่ย นำไปลง rank แล้วผมเนี่ยก็มั่นใจว่าผมจะทำผลงานออกมาได้ดีใน rank แต่มีฮีโร่อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ว่าผมจะ เล่นได้ดีในแมตช์ไหน หรือเล่นได้แย่ในแมตช์ไหน เวลาผมเล่นทุกครั้งเนี่ยผมไม่เคยมีความมั่นใจเลยสักครั้ง นั่นก็คือ ไอ้เหี้ยนี่แหละ <laughs> Florentino อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้อยู่กับผม FODO RIE Morningstar นะท่านผู้ชมนะ วันนี้ในคลิปเล่น RO หมอยหรือ ROV อีกแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็วันนี้อยู่กับไอตัวที่มีชื่อว่า Florentino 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 ซึ่งไม่รู้เล่นเสียงทำไม คือมีคนขอมาว่า เฮ้ยพี่เล่น Florentino ให้ดูหน่อยไอ้แซดครับพูดมาเนี่ยไม่ใช่ละอ่ะ Florentino เป็นฮีโร่ที่เล่นยากนะท่านผู้ชมนะ น่าจะยากมากที่สุดในเกมนี้ด้วย ซึ่งเวลาผมเล่นเนี่ย ผมถามว่ามันโกงไหมมันโกงนะ แต่ ผมเล่นผมไม่เคยมีความมั่นใจกับมันเลยสักครั้งอะนะคลิปนี้ผมก็จะนำมันมาลง rank ให้ท่านผู้ชมดูก็แล้วกันนะท่านผู้ชมนะ ก็หวังว่าจะไม่โดนด่านะ <laughs> มา ก่อนที่จะไปชมเฮ้ยสถาว ก่อนที่จะไปชมคลิปกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ อ่ะ ก็อัดคลิปตอนป่วยอยู่ก็อาจจะเสียงดูวือๆหน่อยนะท่านผู้ชมนะ อย่างแรกเลยก็คือ passion เนี่ยอาจจะไม่ได้สุดเหมือนตอน <laughs> ไม่ได้สุดเหมือนตอน ไม่ป่วยนะตอนป่วยมันก็ต้องมี passion หายไปบ้างนะครับ ขออนุญาตแบบ ในการเล่นถ้าผมเงียบไปก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าผม ป่วยอยู่นะท่านผู้ชมนะผมไม่อยากตะโกนตะคอกแบบตลอดทุกครั้งอะไรอย่างนั้น <laughs> นะเดี๋ยวคอแหก เฮ้ย เชี่ยแม่งนั่นแหละ
ถึงตาคุณแบนแล้ว
มา ผมแบนอะไรดีวะ แบนรอเลยนี่จะโดนด่า แบน UA ดีกว่า
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือกทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ฮายาเตะหลุด เราตื่นฟาร์มเดี๋ยวฮายาเตะฟาร์มเหรอ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
กิ๊กแนก
เรื่องมือผม
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอ้โหเล่น13ตา มาผมจะจัดฟอร์เรนเลยนะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
Florentino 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 แล้วท่านผู้ชมนะผมจัดฟอร์เรนมาละ ไอ้เชี่ยแม่งเดี๋ยวแต่กูก็ยังขัดใจอยู่ไอ้สัตว์ RV เอาปิดป้อมออกทำไมวะเฮียแม่ง ช่างแม่ง
ไปเปอร์เซ็นต์
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวไอ้เป็กทักมาไอ้สัตว์ เฮ้ยค้าง
ยากกว่าเกิดรออีกไหมน่ะ
ฟอร์เรนออกแท้งได้ไหม บ้าหรือเปล่าไอ้สัตว์
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ยินดีต้อนรับสู่ RO หมอย มา เขาบอกว่าไอ้ฟอร์เรนมึงออกแท้งได้ไหมสัตว์ซึ่งกูก็ไม่รู้กูจะออกดีไหม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สำหรับแท้งเนี่ย ไม่รู้อะไรสัตว์กูก็ออกของตามมีตามเกิดนะ แล้วทำไม frame rate กูตกมา40เนี่ยไอ้สัตว์กลับไป60ดิ เอ้า เกมมันปรับให้ฟอร์เรนเป็นภาคไทยทุกอันแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยอย่างเท่สัตว์แล้วคนภาคนี่เป็นคนภาคดาเคนเลยนะ ดาเคนในโตเกียวเรนเจอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเขาเอา carry มากดเหรอกลัวแล้วเฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แค่ carry เลยสัตว์ แม่งมากันทั้ง แท้งเหี้ยเดี๋ยวพวกมันสลับเลนมาเนี่ย แล้วกูโอ้โหแล้วป่ากูจะตายหาละโอเคไหวอยู่ไม่ใช่ป่าดิป่ากูอยู่นี่สัตว์ อันนั้นมันพวกบนเฮ้ย เดี๋ยวผมเก็บเวล2ก่อน เราจะไหวกับโมเลนปะ เฮ้ยเฮียกิ๊กแนกตัวเฮียนี่ไม่อยากยุ่งเลยผมไม่อยากยุ่งกับกิ๊กแนกพูดจริงๆ ตัวกิ๊กแนกเนี่ยโอ้โหยังไม่ชอบเลยสัตว์ ด้วงกิ๊กแนก ฉันอยากจะบิน ไอ้เหี้ย อย่างเบื่อเลยเจอกิ๊กแนกเนี่ย damage มันแรงมากมีช่วงหนึ่งมั่งที่ ตอนผมอยู่ประมาณม.3 มั่งที่กิ๊กแนกมันโหดมากๆโหดจนแบบโอ้โหแบบ burst ทีเดียวตายหาหมด เออได้นะสวยดิโอ้โห เก็บข้าป้อม <laughs> จังหวะนี้ใช้ step แบบ step เพื่อนเพื่อนช่วยครับน้องๆกิลเดอร์โดนคาป้อมไปดี ได้โชว์ลำแล้วจริงๆไม่รู้ว่าเพลงของเพลงที่คนเอามาใช้ในการลำ Florentino นี่มันติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ แต่น่าจะติดแหละถ้าทางน่าจะติดลิขสิทธิ์แหละเอามาลง YouTube ไม่ได้หรอกถ้าใครจะเอาไปตัดเนี่ยคงต้องเอาไปตัดใน TikTok อะโอ้โหแล้วกูลำจังหวะนี้แม่งก็ติดขัดละ เฮ้ยไอโมลินเฮ้ยเดี๋ยวมาคู่ไอสัตว์ผมว่าผมสู้ไม่ได้นะผมต้องรอให้เพื่อนผมมาช่วย แถวนี้มีสาวๆกับเขาชื่อหรือไม่เอ่ยไอสัตว์ แม่งกูจะตายหามึงเอาตัวเองให้รอดก่อน เอาแย่ตีไม่โดนโอ้ปาดอกไม่โดน โคตรนานเลยสัตว์ แม่งว่าวทุกอย่างโอ้ แม่งไอ้เหี้ยพวกมันนี่ก็ผิวจังเลยสัตว์เอ้ย เอาแล้วปลาดอกไปก็โดนสตันเอาเหวอ กลัว เอาสักกูแบบ หลอนเลยสัตว์มาเอาดิ เอาโดนเกี่ยวมา ต่อรอ เก็บนี่จังหวะนี้ผมใช้สเต็ปลาดใช้สเต็ปลาด เอาดิผมบอกแล้วผมเล่นไม่เก่งนะฟอร์เรนเนี่ยแต่ผมใช้สมองในการเล่นนะ <laughs> ผมไม่ได้มีความมั่นใจในการรำเลยนะ แบบความมั่นใจน้อยมากสำหรับการเล่นฟลอเรนติโน่นะ ฟลอเรนติโน่ฟลอเรนติโน่ พูดแม่งไม่ได้วะลึกไป กริกแดก ไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมกลับเรียนผมก่อนนะ กริกแดกมาไอสัตว์ไม่ไหวไว้เหี้ยแม่งตัวนี้ผมสู้ไม่ได้นะ เขาว่ากริกแดกเดี๋ยวนี้ได้จำไม่ผิดมันเป็นตัวแก้ฟอร์เรนด้วยนะที่ว่า damage ทีเดียว burst ทีเดียวฟอร์เรนมันลำไม่ทันนะ ในช่วงประมาณม.3 นะแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังแก้ฟอร์เรนได้หรือเปล่า แต่ก็น่าจะได้แหละ damage แรงแบบแรงจนน่าเกลียดนะ <laughs> กิ๊กแหนก แรงแบบโคตรๆไอสัตว์ อันนี้โดนานิโนเนเนเนโนเน ไอ้นะโอ้โหยังแม่งลำกูก็โชว์ลำติดขัดไปไล่สัตว์ปกติเขาให้ลำแล้วเขาให้ปล่อยมือด้วยนะแต่กูแม่งไม่ปล่อยไงช่างแม่งดีสัตว์ว้ายิงโดนคลิปเป็นดีเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครจะเตะมึงร้อนไปไหม สวยเก็บโมเลนได้ แต่กิวเดอร์ เฮ้ยกิวเดอร์กิวเดอร์กิวเดอร์เหรอกิวเดอร์จ้ะเอาหายไปไหนหายไปไหนโอ้โหเฮีย ไฮยาเตะแม่ง double kill ไอสัตว์กูนึกว่ากูจะได้ละ ไฮยาเตะแม่งอย่างโหดไอ้เฮียแม่ง กูเชื่อเลยไอสัตว์ เอาดิมีเพื่อนโหดนะเท่ากับว่าเราเก่งขึ้นไอสัตว์ เอาจริงใครจะบอกว่าคลิปนี้เพื่อนแบกผมไม่ได้ผมไม่ว่าเลยนะไอ้เหี้ยพูดอะไรของกูเนี่ย ผมไม่ว่าเลยนะใครจะบอกว่าคลิปนี้เพื่อนแบกผมนะเพราะว่าผมเล่นฟอร์เรนไม่เก่งจริงเห็นไหมดูผมรำดิอย่างรั่วเฮ้ยเดี๋ยวไอตัวกิ้งแหนกตัวกิ้งแหนกอยู่ในพุ่มนะ เอาแล้วโดดไปไหนนะกิ้งแหนก ว้าวเหรอจ๊ะว้าวเหรอจ๊ะว้าวเหรอจ๊ะ จัดไปดิจัดไปดิ เฮ้ยทำไมแมตช์นี้มันชิวจังวะทั้งที่กูเล่นฟอร์เรนไม่เก่งเหี้ยอะไรวะเนี่ย ไอสัตว์เสียบรรยากาศซะจริงแล้วป้อมกูน่าจะแหกนะไอสัตว์ฮิวเดอร์ อย่าป้อมกูไอสัตว์ เอาแล้วค้าง เอา อะไรวะเนี่ยเอาเลย ค้างอะไรวะ เอาเฮ้ยมาดิสัตว์ มาดิผมเริ่มลำนะ เออเอาดิมายิงป้อมใครมาตีป้อมใครสัตว์ แล้วคุณดูสกอร์ผมยังไม่ได้กดแช่แข็งเลย ผมเล่นลำเนี่ยผมเล่นลำตามปกติเลยนะตามสูตรอะไรเลยแต่ มันค่อนข้างติดขัดนิดหน่อยด้วย ไม่ได้พิ้วแบบเหมือนไอ้เป๊กนะไอ้เป๊กในลำพิ้วจริงไอ้เหี้ยแม่งซาสกิโคจิโร่ส้นตีนอะไรของมัน <laughs> ไปอย่าลืมไปติดตามมันด้วยนะรุ่นน้องผมเฮ้ยอาญาเข้าสิงผมว่ะนี่แหละพลังลำผมจะได้โหดขึ้น เอเวอเรส เดี๋ยวมึงได้รู้จักไอ้สัตว์นี่แหละคือพลังการแห่งเพื่อนแบกนะท่านผู้ชมนะเฮ้ยกระตุกกระตุกไม่เข้าใจทำไมปรับ60เฟรมแล้วเฟรมมันตกมา30วะ ไอ้เหี้ยเน็ตมึง lag เหรอหรือว่าเครื่องกูไม่ไหวจริงๆวะ ไอ้เหี้ยเครื่องกูแรมตั้ง4กิกไอ้สัตว์สเปคอย่างสูง น่าจะเป็นเพราะแบตน้อยแล้วอัดคลิปก็เป็นอย่างนี้นะครับเครื่องแรงแค่ไหนก็ไม่อยู่หรอก ฮะ โอ้โหแล้วกูปาดอกว่าวไอ้สัตว์ กูเริ่มไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ เอ้ยมาดิมาดิจูจงจิงจงชิมาชิงไอ้สัตว์เอ้ยร้องเพลงมั่วเลยสัตว์เอาแล้วปาดอกไม่โดนนี่ใช่ไหม แล้ว ตายสี่ แล้วร้องแล้วปาดอกไม่โดนไอ้สัตว์ไม่โดนได้ยังไงวะเมื่อกี้เขาอยู่เป็นจุ่มเลยสัตว์เอ้ย มาดิดิ มาดิดิเอาแล้วตายหาแล้วกูยังไม่ได้กดอะไรเลย ตอนผมใกล้ตายผมจะกดน้ำแข็ง ไอ้สัตว์ถ้ากูจะตายแล้ว แล้วกูชนะแล้วเหรอ ฮะ ฮะ What the fuck เชี่ยอะไรเนี่ย ท่านผู้ชมคือผมแทบไม่มีจังหวะลำอะไรแบบเท่ๆหรืออะไรสักอย่างเลยแล้วผมชนะละ มันเชี่ยอะไรวะเนี่ยพระเจ้า เฮ้ยฟอร์เรนเดี๋ยว กูเล่นฟอร์เรนแต่กูเจอทีมเก่งแบกกูเหรอไอสัตว์ แม่ง มีเพื่อนเก่งมีชัยไปกว่าครึ่งไอสัตว์แล้วท่านผู้ชมนะ ดูดิชนะละ เป็นเกมที่จบไวมาก Commander 2ฮายาเตะ MVP แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งสุดจริงฮายาเตะ แม่งเข้าไปเอาคาป้อมเลย โอ้โห เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่ชิลเกินเหตุเมื่อวานก็เล่นโอเมนชิลแล้วนะวันนี้ยังมาชิลอีกไม่ใช่เมื่อวานเลย2 วันก่อน แน่ผมได้ที่2ด้วยนะประเด็น เกมเล่นไปทั้งหมดกี่นาทีเนี่ยโอ้ไม่ว่างแล้วไม่เอา เล่นไปทั้งหมด7 นาที 7.59 เกือบ8 นาทีอีกหนึ่งวิจะ8 นาทีละ โอ้ชิลเกินนะมัน เป็นเกมที่จบง่ายเกิน จบแบบชิลเกินอ่ะ นะ สำหรับ Florentino อ่ะสำหรับคนที่ขอมาผมก็เล่นให้ดูแล้วนะครับสำหรับ Florentino ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกอย่างที่บอกเพื่อนแบกนะท่านผู้ชมนะผลงานก็เลยออกดูออกมาดี สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย ไว้เจอใหม่คลิปหน้าและสดหน้าผมซีรีส์อย่าลืมร้อนในผม ชิเมอร์ผม ไอ้เหี้ย Florentino แม่ง เพื่อนแบกก็เลยโหดไอ้สัตว์
ใครที่บอกว่านะครับมันเป็นภาพตัดต่ออะไรก็ตามตัดต่อนะครับขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับมันไม่ใช่ครับผมทุกอย่างที่เห็นมันเป็นของจริงทั้งหมด